สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้พี่ขุนอยากไปทะเลทุกคนไอ้ก็บอกว่าเออจะไปทะเลไปทำอะไรที่ทะเลเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นเนาะแล้วพี่ขุนมีเวลาจนถึงบ่ายสองนะคะนางก็บอก ก็ไปเดินดู <laughs> ไปนั่งกินข้าวเช้าไอ้ก็เลยบอกว่าโอเค นั่งกินข้าวเช้ามันก็คงจะหนาวอะเนาะก็เลยบอกเอองั้นกินข้าวเช้าเสร็จแล้วค่อยออกไปนั่งเล่นแล้วกัน ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ เตรียมกาแฟไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ขนม พี่ขุนไปเอาเสื่อนะคะ พี่ขุนสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ขุนจะไปไหน
What?
พี่ขุนจะไปไหน
Jag mår bra.
ไม่รู้เรื่อง <laughs> มีความช้ำที่กลีบดอกนะคะ ดูตาเปล่าเนี่ยสีสดมากเลยนะ แต่ดูในกล้องมันอาจจะจืดๆไปนิดนึงหรือเปล่า นะคะ โอเค ไปกัน Where min har du tagit min fika? โอเค <laughs> อู้ดอกกุหลาบพันปี อาทิตย์นี้ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ไอโชคดีนะคะ ก็คือวันหยุดของไออ่ะเป็นวันที่แดดสวยตามปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อะไรอย่างเงี้ยที่ไอหยุดงานอ่ะส่วนใหญ่แล้วอากาศจะแย่ค่ะทุกคนบางทีก็ฝนตกลมพายุเข้า แต่มีอาทิตย์นี้แหละคือแบบว่าโอ้โหโคตรฟินเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะอาจจะขึ้นไปถึง 20 องศา แล้วก็พรุ่งนี้พี่ขุนบอกว่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ของอาจจะเป็นของเดือนมิถุนาไม่แน่ใจนะคะ มันจะขึ้นไปถึง 26 องศา เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ วันจันทร์เนาะก็พรุ่งนี้ไอหยุดงานอีกหนึ่งวันนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไม่แน่ใจว่าพี่ขุนจะขับรถไปทะเลตรงจุดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวตามพี่ขุนไปเลยแล้วกัน ทุกคนดูราคาน้ำมันนะคะ ดีเซล 24.97 95 23.71 สุดยอดนะคะทุกคน น้ำมันแพงมากนะคะ ไม่ได้แพงเฉพาะที่เมืองไทยเมืองลาวนะทุกคนนะ สวีเดนน้ำมันก็แพงมากจริง ๆนะคะ ข้าวของแพงนะคะก็คือมันเป็นแบบนี้นะคะ เศรษฐกิจแบบนี้ภาวะเงินเฟ้อแบบนี้มันเป็นไปแบบทั่วโลกเลยนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เราเจอโควิดใช่ไหมคะ เศรษฐกิจโลกซบเซาไป 2 ปีกว่านะคะ แล้วก็มาบวกกับสงครามนะคะ ยูเครนกับรัสเซียอีกนะคะ ซึ่งทำให้น้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดเลยตอนนี้นะคะโอ้อยากให้ทุกคนดูความเขียวของภูเขาทางโน้นค่ะ สวยงามมากเลย area นี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับทะเลนะคะ ก็จะเป็นบ้านคนรวยนะ ไอคิดว่าอย่างนั้นแหละ บางหลังก็จะแบบว่าหลังใหญ่มาก บางหลังก็เล็กๆ น่ารักน่ารัก ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมีรั้วแล้วก็ยังมีต้นไม้ขึ้นไปอีกทุกคน เอ้ยโอเค สวยเนาะ ถึงริมเลแล้ว ที่จอดรถ ก็เริ่มมีคนมาจอดแล้วเนอะ เราจะไปจอดตรงนู้นค่ะ โอ้โห นี่ยังไม่ถึง 11 โมงเลย รถคนเริ่มมาจอดเยอะแล้วนะทุกคนนะ
Är det fullt på sommaren?
อ๋อ
Alltid.
ถ้าเป็น summer จริง ๆ นี่ ถ้าเรามาตอนใกล้จะ 11 โมงนี่ไม่มีที่จอดแน่ๆทุกคนต้องมาแต่เช้าหน่อยนะคะ คนที่เนี่ยจะชอบอาบแดด นู่นน่ะไอเจอสองตายายอาบแดดอยู่ข้างบน <laughs> ทุกคนไม่เห็นหรอกมันไกล ทุกคนมาถึงริมทะเลแล้ว โคตรเย็นอะลมแรงแล้วก็อากาศเย็นค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้จะนั่งได้นานไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเราแบบขึ้นไปบนเขานะคะ ขึ้นไปข้างบนนู้น ก็จะมีคนนั่งเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะคะ เราเดินขึ้นไปดูแล้วก็แบบเห็นคนนั่งเป็นจุดเป็นจุดอะไรเงี้ย เราก็เลยเดินลงมาติดริมทะเลหน่อยนะคะ พี่ขุนเป็นยังไงบ้าง
Hej, hej.
Tycker du det var fint?
Ja, det är fint, men blåsigt.
อ๋อมันสวยแต่ว่าลมมันแรงเนาะทุกคนเนาะอืมถือว่ามาปิกนิกก็แล้วกัน มาถึงก็ดื่มชาเลย
Vill du ha kaffe?
Inte nu faktiskt.
Nej.
<laughs> โอ้ยทุกคน
Jag vet inte vad Elin gör. Elin som du träffade när jag bjöd på tårta där. Ljus tjej, fotograf.
ในสภาพที่ลมแรงๆ อากาศเย็นๆ ก็มีคนลงไปเล่นน้ำนะคะ โอ้ สุดยอดเลย Vill du inte bada?
Nej.
Jag utmanar dig 1000 kronor.
Jag kan bada i Thailand.
Jag utmanar dig 1000 kronor om du hoppar in.
Nej, jag vill inte ta dina pengar. Jag behöver dina pengar.
Jo, jag vet. Men jag har råd. Det var นี่แหละจริงๆ ช่วงซัมเมอร์นี่ไอไม่อยากจะไปไหนเลยนะคะ ซัมเมอร์เนี่ยอยากจะอยู่ที่สวีเดนตลอดเลยนะคะ แต่ปีนี้จะพิเศษหน่อยที่ไอจะกลับบ้านที่เมืองไทยช่วงซัมเมอร์นะคะ Brottkärr. Brottkärr, det är också
Här är Amundön.
en plats som vi varit.
Ja, Amundön är ju där nere.
อ๋อ ตรงฝั่งนี้มันก็จะมีจุดที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ไปทางนี้ เป็นหาดทรายที่เราชอบที่จะไปนะคะ อันนี้ vad heter den stad eller ort? Brottkärr, va?
Osäker, eller om det heter Hovås.
Aha. Det var nytt byggt kan man säga.
Ja, det är mycket nya byggnader.
Mm, precis. 90, va?
Här går också cykelbana där inne. Kan man göra en sån runda, tar man hela dagen.
Ja. Vi kan göra senare, för när jag kom tillbaka, vi kom tillbaka från Thailand, så det är fortfarande sommar.
Ja.
Vi har tid.
Ja.
Och även om i augusti jättefin, fint väder också, så vi kan göra sådär.
Det är roligt.
เคบับ จานใหญ่มาก พิซซ่าแบบอลังอะ Vad är det för påfyllอะ
Mm, kyckling, champinjoner.
อืม
Sen vet jag inte vad det är för sås.
Ja du.
Bearnaisesås kanske.
อ๋อ ข้างในก็จะมีมันฝรั่งทอดนะคะ เคบับ อืม อร่อยนะทุกคนนะ อร่อยไหมพี่ขุน
Mm. Ja.
อร่อยไหมคะ
Det är helt okej.
อืม ไม่แน่กู Får smaka.
Jag skulle sagt utan bearnaisesås.
อื
Men.
ม